เข้ามาจะอยู่ได้เปล่าผมก็ร้องไห้กับแม่ นะคุณแม่ก็บอกว่า ลองดูก่อนไหมลูก แม่ก็ให้กำลังใจ ผมก็เข้ามาอยู่ที่นี่ ปีแรกก็เฉยๆไม่ค่อยมีเพื่อนมีเพื่อนคนเดียว สองถ้าใครจำได้ ก็อยู่ด้วยกันมา เรื่อยๆตอนนี้เขาก็ไม่ได้อยู่แล้วครับ มา3 ปี มันผิดคาดครับ มันไม่ใช่อย่างที่ผมคิด โรงเรียนนี้ให้อะไรผมมากมาย ให้ทักษะชีวิต ให้ประสบการณ์ ที่ผมคิดว่าผมไม่สามารถหาได้ที่โรงเรียนอื่นอีกแล้ว ซึ่งบางเรื่องผมก็ไม่คิดว่าที่ไหนเขาจะเรียนกัน อย่างเช่นเรื่อง หายใจ เรื่อง body movement ซึ่งผมเรียนมาตั้งแต่ ก่อนมาเข้าโรงเรียนนี้ก็ไม่เคยเจอเหมือนกันครับ ก็เรียนไปก็รู้น่าสนใจดีก็เรียนก็รู้โรงเรียนนี้สอนให้ ทำอะไรอย่างเป็นวิธีมีเหตุผลรู้ว่าทำไปแล้วเอาไปใช้อะไร ทำไปเพื่ออะไร นี่ครับที่ผมชอบแต่มีบางครั้งผมก็ยอมรับว่าผมก็มีเบื่อมีอะไรบ้าง ปกติผมก็ไปบ่นในนี้ ก็ ผมไม่ค่อยมีเพื่อนเป็นรุ่นเดียวกันเท่าไหร่ไม่ค่อยคุยก็มีซันแล้วก็เพื่อนผู้หญิงก็จะมีคุณทัพทีมแต่เพื่อนคนนั้นไม่ค่อยได้คุยกันครับ ผมไม่รู้คุยอะไรครับแต่มีอะไรก็เพื่อนก็จะช่วยเหลือกัน ส่วนใหญ่ผมจะสนิทกับ รุ่นน้องม.4 ม.5 พวกนั้นครับ ตอนผมรู้สึกเบื่อรู้สึกอะไรเงี้ยพวกน้องนี่เขาก็จะมาเข้ามาเหมือนเข้ามาเติมเต็มเข้ามาพูดเข้ามาอะไรให้ผมก็ มีความสุขดีครับ ก็ รู้สึกแย่ ที่จะต้อง จากโรงเรียนนี้ไป ถ้ามันมีคำที่มากกว่าคำว่าขอบคุณ ผมคงพูดไปแล้ว และ ผมไม่รู้ว่าคุณครูทุกคน จะภูมิใจ หรือเสียใจที่มีผม เป็นลูกศิษย์ แต่ผมคิดว่า นี่คือโอกาสที่ดีที่สุด ในชีวิตผม ที่มาเป็น ลูกศิษย์ของคุณครูทุกคนครับ ขอบคุณครับ I would like to thank my parents for supporting me, my friends for always helping me, and particularly my teachers.